สรุปภารกิจเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เพื่อการพัฒนาจังหวัดลำปางในทุกมิติ การเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ นายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธีรับมอบปฏิทินหลวง พุทธศักราช 2568 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ ณ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จำนวนสองเล่ม ที่ห้องจัดแสดงนิทรรศการถาวร โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดลำปาง พิธีเปิดโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี โดยมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย ได้ดำเนินงานตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่บริเวณโรงเรียนอนุบาลห้างฉัตร จังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางลงพื้นที่ตรวจติดตามเยาวชนผู้รับทุนการศึกษา โดยมูลนิธิสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามบรมราชกุมาร และทุนการศึกษาจากมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในจังหวัดลำปาง พิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันทหารผ่านศึก ประจำปี 2568 และพิธีเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก ที่ด้านหน้าอนุสาวรีย์จอมพลและมหาอำมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ณ ค่ายสุรศักดิ์มนตรี มณฑลทหารบกที่ 32 พิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยประจำกอง ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 71 ปี ณ หอประชุมจังหวัดลำปาง ศาลากลางจังหวัดลำปาง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นำหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีสงฆ์ พิธีบวงสรวง วางพวงมาลา และพิธีกล่าวสดุดีเจ้าพระยาสุรวรือชัยสงคราม พ่อเจ้าทิพย์ช้าง และพิธีสดุดีวีรชนคนกล้าเขลางค์นคร ประจำปี 2568 ณ อนุสาวรีย์พระยาสุรวรือชัยสงคราม พ่อเจ้าทิพย์ช้าง พิธีเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดลำปาง พร้อมหน่วยหัตถกรรมเคลื่อนที่เพื่อประชาชนด้อยโอกาส และโครงการจังหวัดลำปางเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณ 2568 ที่ลานหน้าวัดจอมปิงลุ่ม หมู่ 5 ตำบลนาแก้ว อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง การส่งเสริมและขยายผลนโยบายภาครัฐและยุทธศาสตร์ชาติ พัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ประชุมคณะทำงานศูนย์บัญชาเหตุการณ์ ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดลำปาง ประจำปี 2568 พิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ Kick Off ไฟป่าหมอกควัน ที่เทศบาลเมืองเขลางค์นคร และสนามพิทยุทธยรรยง ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 32 ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ให้การต้อนรับ ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ตรวจติดตามภารกิจโรงพยาบาลช้าง ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย จังหวัดลำปาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ร่วมแถลงผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญของจังหวัดลำปาง จำนวนหนึ่งคดี โดยสภ.เถินและสภ.แม่พริก ร่วมกับฝ่ายปกครองของจังหวัดลำปาง ได้ของกลางยาบ้า 6 ล้านเม็ด ณ ที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางเข้ารับรางวัลจังหวัดที่มีผลงานโดดเด่น ด้านการวิเคราะห์และใช้ประโยชน์จากบัญชีข้อมูลดิจิทัลภาครัฐ ระดับดีมาก ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา กรุงเทพมหานคร พิธีเปิดอบรมโครงการเยาวชนคนรุ่นใหม่ ปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคี และส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ ประจำปี 2568 ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารี พิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกจังหวัดลำปาง กิจกรรมสัปดาห์การขับเคลื่อนเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เครือข่าย อทร. ร่วมใจขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อมไทยยั่งยืน ณ ที่กาดนั่งก้อม หนองกระทิง จังหวัดลำปาง การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และประเพณีวัฒนธรรม พิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา และพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และพิธีเวียนเทียน เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชา ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง วัดบุญวาทย์วิหาร พระอารามหลวง วัดเจดีย์ซาวหลัง พระอารามหลวง และวัดสามัคคีบุญญาราม พิธีเปิดโครงการงานบุญตั้งธรรมหลวงเวียงละกอน เทศน์มหาชาติ จังหวัดลำปางครั้งที่ 21 ที่อาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดลำปาง วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง จังหวัดลำปางจัดกิจกรรมการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม 5 คน และการประกวดบรรยายธรรมระดับจังหวัด ประจำปี 2568 ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระอารามหลวง จังหวัดลำปางจัดกิจกรรมนั่งรถม้าพาสมรส ในเทศกาลวันแห่งความรัก ประจำปี 2568 ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองลำปาง และศูนย์การค้าเซ็นทรัลลำปาง พิธีแสดงความยินดีแก่คู่รัก ในกิจกรรมคชบาลสานรัก สมรสเท่าเทียมประจำปี 2568 ที่สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย อำเภอห้างฉัตร ทิ้งท้ายภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมลำปางคอฟฟี่เฟส ส่งเสริมและพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เชื่อมโยงวัฒนธรรมกาแฟ และวิถีชีวิตในพื้นที่เพาะปลูกกาแฟของจังหวัดลำปาง ให้กาแฟของจังหวัดลำปางเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ที่สวนสาธารณะหนองกระทิง จังหวัดลำปาง